ชีวิตชาตินี้เนี่ย ยังไงยังไงก็ นึกถึงตัวเองแล้วตลอดชีวิตมา ที่ได้ฟื้นขึ้นมาเห็นรู้ตัวเองว่าเราเป็นใคร เราจะต้องมาทำอะไร ก็เลิกทางโลกี ทางเรื่องจะไปแย่งชิงลาภยศสรรเสริญโลกียสุขเด่นๆดังๆอะไรตามโลกเขาทิ้งเลย แล้วก็มาทางนี้มาทางโลกุตระเนี่ยมาแรกๆเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเด่นจะดังนะมันดังเหมือนกันแต่คนมันด่าถูกด่า ดังอย่างถูกด่าดังอย่างกับชิ้นนี้ที่เขาจะเอาตายเลย นะก็ผู้ที่รู้ประวัติแล้วก็คงจะรู้แล้วจะเข้าใจแล้วไม่พูดย้อนไม่พูดซ้ำ นะ จนพยายามทำความจริง มีธรรมะธัมโมหเวรกติธรรมจาริงธรรมรักษาผู้ประพฤติประพฤติธรรม อาตมาจึงได้รอดมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ห้าสิบปีนี่ก็เป็นรูปเป็นร่าง นะมีรูปธรรมของมนุษยชาติ ที่เข้าใจทฤษฎีนี้นะทฤษฎีโลกุตระของพุทธเจ้า แล้วก็เอามาประพฤติปฏิบัติจนกระทั่งได้ตั้งแต่เด็ก อายุที่พอเดียงสาเจ็ดขวบขึ้นไป ค่อยๆเข้าใจขึ้นจากเจ็ดขวบแปดสิบแปดขวบ ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงกระทั่งอายุแก่เฒ่า อย่างที่เห็นที่เป็นเนี่ย มันก็เป็นความจริงที่ปลูกฝังยืนยันลงไปแล้ว ไม่ได้แกล้ง ทำจริงๆด้วยความบริสุทธิ์ใจ แกล้งก็ได้แต่ใครแกล้งทำได้ก็เอาดิ นะใครจะแกล้งทำอย่างนี้ได้แล้วก็เกิดผลนี้เอ้าไม่มีปัญหาหรอกไม่ไม่ทำให้ได้กันแล้วกัน นะทำแล้วก็เกิดเป็นจริงมันยากนะมันไม่ใช่ง่ายๆ มันยากแต่ยากนี่แหละ มันยังทำได้ อันนี้แหละมันจึงเกิดความมหัศจรรย์ สิ่งที่ยากยากจริงๆนะ ไม่ใช่เรื่องเล่นเรื่องมหัศจรรย์ เคยอธิบายพยายามเริ่มต้นอธิบายแต่ศีลข้อหนึ่ง คนไม่ฆ่าสัตว์เนี่ย มันเป็นความมหัศจรรย์แล้ว นะก็เคยอธิบายมาแล้ว สัตว์ แม้ที่สุดสัตว์มันจะทำร้ายเรา สัตว์มันจะทำร้ายเราเราก็ไม่ทำร้ายตอบสัตว์สัตว์ทำร้ายเราบางทีจนกระทั่งเจ็บ เราก็ไม่ได้โกรธแค้นโกรธเคืองสัตว์เพราะเรารู้ว่าสัตว์มันจะไปรู้อะไรเดรัจฉาน เราไปโกรธสัตว์ เราก็โง่กับสัตว์อีก มันไม่เรื่องอะไร นะเราไม่แค้นไม่เคืองไม่ผูกพยาบาทเข้าใจในเรื่องกรรมวิบาก อย่างดีขึ้นมาเลย นะเพราะผู้ที่มีโลกุตตรธรรมเนี่ย แม้แต่สัตว์ ศีลข้อแรกเนี่ยเขาเป็นความมหัศจรรย์ที่จริงๆเลยว่าคนไม่ฆ่าสัตว์และยิ่งมาไม่กินเนื้อสัตว์โอ้ มันยิ่งสูงส่งมหัศจรรย์ลึกเข้าไปอีก นอกจากไม่กินแล้วก็เข้าใจเรื่องกรรมวิบากว่าสัตว์ เราก็เลิกกรรมวิบากที่จะต่อกันเลยจะละเอียดลึกซึ้งไปจนกระทั่งจองเวรจองกรรมกัน เป็นเรื่องของจิตวิญญาณ ที่สัตว์มันไม่รู้แต่มันมีสัญญามันทำงานมันจองเวรจองกรรมมันอะไรต่ออะไรต่างๆนานา สัตว์เดรัจฉานตั้งแต่เซลล์เดียวจนกระทั่งถึงล้านล้านล้านเซลล์เนี่ย มันจองเวรจองกรรมทั้งนั้นแหละ มันรักมันชัง มันผูกโกรธ ผูกรัก สัตว์ไปล่อให้มันรักมันก็รัก ไปทำให้มันชังมันก็ชัง ผูกโกรธ ผูกรัก ผู้มาศึกษาธรรมะพระเจ้าแล้วไม่ผูกโกรธไม่ผูกรัก อยู่กันอย่าง อภัยอย่างอโหสิยังไม่ติดพันผูกพันกันต่อไป จึงเป็นเรื่องสูงสุดสูงส่ง เป็นเรื่องมหัศจรรย์ เพราะฉะนั้นสัตว์ก็คือเราก็รู้ว่าสัตว์ก็คือเขาก็ชีวิตของเขาไปตามวิบาก วิบากของเขามีหนักมีเบามียากมีไม่ลำบากมีง่ายมีอะไรก็ มันก็เป็นของของตน ของเขากัมมัสกะกัมมัสโกมิ มันเป็นของของตนของเขาทั้งนั้น ไม่มีใครมาทดแทนไม่มีใครมาทำแทนไม่มีใครมาเสแสร้งไปได้เป็นของตนของตนทั้งนั้นเลย จะเข้าใจลึกซึ้งว่ากรรมวิบากนี้เป็นอจินไตยที่มันไม่ใช่ได้เข้าใจได้ง่ายๆนะเพราะเรื่องสัตว์แม้จะถึงไม่กินแล้วต้องก็ตั้งถึงขั้น ชีวกสูตร ห้าข้อสุดท้ายที่อาตมาอธิบายแล้วอธิบายซ้ำแล้วซ้ำอีกหลายที ว่ามันละเอียดละออขนาดไหน ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ ว่าอย่าไปต่อเชื้อเป็นอันขาดเลย แม้แต่มีเจตนาขึ้นที่จิตปั๊บเป็นอกุศลเจตนาแล้ว เปล่งชื่อสัตว์ นี่ชีวกสูตรข้อที่หนึ่ง ไอ้เฮ้ยปลาตัวนั้นน่ะปลาน่ะไอ้ปลาช่อนตัวนั้นปลาช่อนน่ะ ชี้บอกคนอื่นเลย คนอื่นไปจับมาเลย ถ้าเรามีอิทธิพล เราพูดอย่างนี้เนี่ยผู้ที่สนองอิทธิพลจะรีบไปจับมาเสนอหน้าเลยจับปลาช่อนตัวนั้นมา หนึ่งแค่กล่าวชื่อปลาช่อน สอง สัตว์นั้นถูกจับผูกมา มันมันไม่ชอบหรอกนะ มันเป็นทุกข์แล้ว มันก็ผูกโกรธแล้วบาปเป็นอันมากไม่ใช่บุญเลยข้อที่สอง ผูกมา สามสั่งฆ่า สามสั่งฆ่า คิดดูสิว่ามันจะ เป็นลำดับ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 ว่ามัน ร้ายแรงขึ้นเรื่อยๆและเป็นนามธรรมที่ลึกซึ้งสั่งฆ่าแน่นอนชัดเจนแล้วแค่กล่าวชื่อสัตว์ด้วยจิตที่อกุศลเป็นต้นเขา มันยังไม่รู้ง่ายๆเข้าใจได้ง่ายว่าแล้วมันบาปได้ไง คุณมีอกุศลจิตเป็นต้นเขาแล้วเนี่ย ก็สัตว์มันก็อยู่ของมันไปจับมันมาทำไมไปออกชื่อมาทำไม ถ้าออกชื่อมาด้วยอกุศลจิตอะ ถ้ากุศลจิตออกชื่อมันก็อย่างหนึ่งนะนี่อกุศลจิต แล้วคนก็ไปจับมาสนองอารมณ์ตนเองเลย ไอ้สัตว์นั่นมันทุกข์ทรมานที่มันถูกจับ ผูกมัดมา มันก็เป็นวิบากบาปแล้ว สะสมลงไปหยาบลงไปแล้ว พอมาถึงยังไม่พอสั่งฆ่า แน่นอนสั่งฆ่าแล้วก็ มันก็ต้องบาปแน่นอนคนสั่งฆ่าเนี่ยบาปเอาไปหมดเหมาไปเลย สัตว์ตายด้วยการถูกฆ่าทรมานทรกรรมบาปแรงกล้าเป็นข้อที่สี่เลย ข้อที่ห้ายังมิหน้าอีก โอ้ย เอาเนื้อสัตว์เอาสัตว์ที่ฆ่านะมาทำอาหารโภชนอะไรขาธนียโภชนา
ครับ อาหาร
อาหารอย่างประณีตปราณีตเลยโอ้โหฝีมือปรุงแต่ง อย่างเก่งเลย เพื่อไปถวายภิกษุ สาวกของพระเจ้าหรือถวายพระพุทธเจ้า
เพื่อให้ท่านยินดี
เพื่อให้ยินดีในอาหารเนื้อสัตว์นี้ ร้ายแรงที่สุดเลยคนที่มีจิตแบบนี้และทำแบบนี้ ฟังดีๆทวนมาไม่รู้กี่ทีแล้วนี่ชัดขึ้นไหม ชัดยิ่งขึ้นไหม มันเป็นอกัปปิยะมันเป็นสิ่งไม่ควรเลยในความเป็นคนที่จะกระทำอะ เอาเนื้อสัตว์ไปถวายภิกษุ หรือตอนนี้ไม่มีแล้วพระพุทธเจ้าก็ถวายภิกษุแล้ว ยิ่งพระพุทธเจ้าอยู่ไปถวายพระพุทธเจ้า จะได้บาปหรือได้บุญมาก ถวายพระพุทธเจ้านะ เด็กๆนี่เอาของเนื้อสัตว์แกงดีอย่างดีผัดอย่างดีเนี่ยไปถวายพระพุทธเจ้า ให้พระพุทธเจ้ายินดีในเนื้อสัตว์ กับเอาไปถวายภิกษุธรรมดา นะไปถวายภิกษุธรรมดา จะให้ภิกษุยินดีในเนื้อสัตว์อาหารเนื้อสัตว์นี้ อย่างไหนบาปกว่ากัน ถวายพระพุทธเจ้าก็ต้องบาปกว่าแน่ บังอาจโอ้โห ไปทำให้พระพุทธเจ้า ติดยึดในเนื้อสัตว์นะ โอ้โห ห้าข้อนี้ถ้าเข้าใจอย่างอาตมาอธิบายแล้วใครมันจะกล้าไปกินเนื้อสัตว์ ใช่ไหม ใครมันจะกล้าไปกินเนื้อสัตว์ เรื่องของกรรมวิบากเป็นอจินไตยอย่างนี้ปานชนี แต่คุณไม่รู้ต่างหากแล้วคุณก็มันเป็นอจินไตยกรรมวิบาก คุณไม่รู้หรอกว่ามันจะเกี่ยวเนื่องกันขนาดนี้เลยหรือบาปบุญมันจะพกสะสมกันขนาดนี้เลยคุณไม่รู้ก็อธิบายสู่ฟังนี่ไม่ได้โมเม ไม่ได้ฉับแพะชนแกะพูดอะไร เป็นเรื่องเหตุปัจจัยของกรรมวิบาก ใช่ไหมเพราะการไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยคนไม่กินเนื้อสัตว์นี่เป็นความมหัศจรรย์ไหม อ่าแล้วเรามาไม่กินเนื้อสัตว์ไม่ใช่เพราะว่าเรื่องสุขภาพกินแล้วสุขภาพจะไม่ดีกินแล้วเพราะว่าเออมากินแล้วจะได้กุศลได้บุญได้กุศลแบบโลกีคิดคิดไปไม่ใช่ แต่ลึกซึ้งเป็นโลกุตระ เพราะมันมีกรรมวิบากที่เป็นอจินไตยที่ไม่ได้เข้าใจง่ายๆอย่างที่ได้อธิบายไปคร่าวๆนะไม่ใช่ว่าลึกซึ้งเท่าไหร่ มันเป็นการสะสมความรู้ สะสมความจริง ไม่ใช่อยู่ๆดีๆไปซื้อจากร้านขายยาเอาได้ ไปซื้อจาก ห้างสรรพสินค้าได้ไม่ใช่ ไปเอามาจากอะไรไม่ได้ต้องสะสมกรรมวิบากของตนเอง ทำมาเอง ศึกษาฝึกฝนและเป็นกรรมเป็นวิบากของตนเองเป็นบารมีของเราเองทั้งนั้น ทำมาเนี่ย นะ เพราะที่อาตมามาพูดย้ำยืนยันว่าอาตมาเป็นอรหันต์เป็นพระโพธิสัตว์ ได้สั่งสมวิบากมาจนถึงพระโพธิสัตว์ระดับเจ็ดปางนี้อะไรต่างๆนานาไม่ได้พูดเล่นไม่ได้พูดพล่อยๆพูดอวดโอ หลอกลวง มันไม่ใช่มันเป็นเรื่องต้องบอกความจริงที่มีในมนุษยชาติ เป็นไปได้ เป็นไปได้ พวกคุณจะนึกยังไงไม่รู้ล่ะนะ แต่อาตมาก็บอกความจริง ลงไปอีกทีหนึ่ง เป็นการยกตัวเองอะ ว่าการจะมาเป็นจากอาตมาเป็นในปางนี้ชาตินี้ก็ตามเนี่ยตลอดเวลาที่อาตมาทำมาห้าสิบกว่าปีเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องสามัญธรรมดาที่คนจะมาลอกเลียน ทำ จนกระทั่งเกิดคน เกิดเป็นชุมชนหมู่กลุ่มมนุษยชาติเอาหลักฐานของพระพุทธเจ้ามาอ้างอิงยืนยัน เป็นชุมชนสารณีสารณีธรรมหก เป็นคนที่เกิดจิตที่เป็นวรรณะเก้าเกิดพุทธพจน์เจ็ดต่างๆนานาพวกนี้ หรือแม้แต่ไล่มาตามมูลสูตรสิบ ก็ดี ปฏิบัติตามหลัก จรณะสิบห้าแล้วเกิด วิชาแปดมาเป็นน้ำยาดำผสมช่วยกันให้เกิดเจริญ เจริญขึ้นมาเป็นฌานเป็นวิมุตติเป็นฌานเป็นวิมุตติไปเรื่อยๆก็ก็ดี ก็นี่แหละมันเป็นสัจจะที่ยืนยันเกิดจริงเป็นจริงมีตัวบุคคลจริงพฤติกรรมจริงวัฒนธรรมจริง คุณก็มาอยู่กันเอาชีวิตมาทิ้งไปกับอันนี้ ทิ้งอยู่กับอันนี้เลย ไม่เอาอื่นแล้วเอาอันนี้แล้ว มันก็เป็นความจริงทั้งนั้นเลย ใครจะมาอธิบายใครจะมาขยายความเหตุผลเหตุปัจจัยว่าดีอย่างง้นดีงี้แนวอื่นอย่างอื่นก็เทียบได้ เทียบจนกระทั่งคุณบอกไม่เทียบแล้ว ก็อย่าไปดูถูกเขาอย่างนั้น เทียบบ้างเถอะเทียบไป เออมันเทียบได้นะว่ามันอะไรดีกว่าอะไร คุณจะได้ความรู้คุณจะได้ความจริงทีละคู่ทีละคู่เทียบกันไป มันจะได้ไม่มีอะไรที่มัน เผินๆมันเป็นจริง จึงเรียกด้วยภาษาโลกโลกเขาใช้คำว่า ไร้เทียมทาน ไม่มีอะไรเทียมได้ ไร้เทียมทานไม่มีอะไรเทียมได้นั่นแหละ
ไกลกันมาก
นะมันไกลกันมากเทียบเทียบเทียบกันได้ เสร็จแล้วมันโอ้โหไม่มีอะไรที่จะเทียบกันได้จริงๆไม่ใช่ไปหลงตัวหลงตน มันเป็นความเหนือชั้น เหนือ อุตริ แปลว่าเหนือมันเหนือชั้นที่ห่างจริงๆนะเป็นความ เจริญที่ระดับ โลกุตระเนี่ย เพราะความจริงอันนี้เนี่ยจะปรากฏ จะมีขึ้นในสังคมเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ไม่ง่าย แต่มันมีจริงเป็นจริง ไม่หยุดหรอก ไม่หยุดเพราะมันอยู่ในภาวะ ยังเป็นความเจริญเหมือนเด็กเนี่ยจะต้องเจริญเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นคน แข็งแรงไปอีก จนกระทั่งถึงสุดยอด แล้วมันถึงจะลง ยังไม่ถึงสุดยอดมันกำลังเจริญเจริญวัยเจริญขึ้นอยู่ นะกำลังเจริญขึ้นอยู่ช้าเพราะมันเจริญชันมากเลย เหมือนรูป ที่อาตมาทำเป็นแพทเทิร์นไว้ มันจะเป็นสามเหลี่ยมที่ชันขึ้นไป จนกระทั่งไปถึงสุดยอด
แล้วก็ค่อยลาดเอียง
อาตมาให้เวลาห้าร้อยปี ตอนนี้ห้าสิบปี ยังอีกสี่ร้อยห้าสิบเอง <laughs> แต่ปฏิภาคทวีของความเจริญมันจะ มากขึ้นนะ
ครับ
เนี่ยจากวันนี้เนี่ยไปมันก็จะค่อยๆมากขึ้นแม้มันจะดู มันจะดูวันนี้เท่านี้ต่อไปมันจะมากขึ้นมันจะทับทวีไงปฏิภาคทวีขึ้นขึ้นขึ้นกว่าจะถึงห้าร้อยเนี่ยมันจะก้าวหน้าเร็วขึ้นไปเรื่อยๆพอถึงห้าร้อยปีประมาณนั้น สุดพีคสุด เต็มแล้ว
ก็ค่อยลาดเอียง
มันก็จะลง เสื่อมไปเป็นธรรมดา ความเสื่อมอันนี้ก็ ก็จะมีคนไม่อยากให้เสื่อมแต่มันก็ต้องเสื่อม มันก็ต้องเสื่อมเพราะว่าแรงโลกมันแรง โลกนี้มันแรงกว่าโลกุตระ โลกุตระมันชนะแต่มันก็ต้องแพ้ <laughs> ไม่รู้จะพูดภาษาไหนนะเนี่ยภาษาจริง สุดท้ายโลกมันก็ ครอบงำจนกระทั่งสุดท้ายมาหมด หมดศาสนาพุทธไปอีก เนี่ยต่อไปจนกระทั่งถึง ห้าพัน ปีตามความเป็นจริงของศาสนาพุทธพระสมณโคดม มันก็จะหมดไม่มีอะไรที่จะมาห้ามได้เลย ไม่ว่าพระพุทธเจ้าจะพยากรณ์หรือว่า
ทำไม
พระ สาสาวก สาวกที่เป็น พระเถระต่างๆที่จะพยากรณ์เอาไว้ว่า ห้าพัน ปีสุด ศาสนาพระพุทธเจ้านี่มา สองพันห้าร้อย กว่าแล้วต่อไปอีก สองพันห้าร้อย กว่าปี ก็จะสุดหมด หมดยุคของพระพุทธเจ้าก็จะว่าง ว่างจากศาสนาพุทธนี่ไป อีกนาน ศาสนาพุทธจะไม่บังเกิดกลียุคจะบังเกิดมันจะฆ่าฟันมันจะล้มล้างกันมนุษย์มนาจะกลียุคมันจะโหดเหี้ยม ไม่เหลือไม่หลออะไรเลย ตอนนี้มันก็มีความซับซ้อน คนที่จะมีปัญญารู้โลกุตระมีเพิ่มขึ้น แต่คนที่เป็นโลกียะที่ดีเดือดที่บ้าดีเดือดมันก็มีเพิ่มขึ้นเหมือนกัน เพราะจำนวนคนโลกียะในโลกเจริญขึ้น เป็นปฏิภาคทวี กับคนที่เป็นโลกุตระเจริญขึ้นเป็นปฏิภาคทวีเหมือนกัน อัตราการก้าวหน้าของคนโลกียะกับโลกุตระอันไหนจะมากกว่ากัน
โลกียะ
เด็กๆก็ตอบได้ของโลกียะมันมากกว่าแน่นอน แม้โลกุตระจะมีพลังแรง ต้านไว้ได้ต้านไว้ได้ ก็วันหนึ่ง ปฏิภาคทวีของโลกียะมันก็มากท่วมจนกระทั่ง โลกุตระ ไปไม่ออก นี่เป็นสัจธรรมที่จะไป บังคับอะไรไม่ได้เลย เดรัจฉานก็จะมีอีกเยอะแยะมากมายเห็นไหมก่อนจะพัฒนาเดรัจฉานโตขึ้นมามาเป็นมนุษย์ มนุษย์อเวนยสัตว์สัตว์ที่ยังสอนไม่ได้จนกระทั่งกว่าจะเจริญมาเป็นสัตว์ที่สอนได้ สอนได้ในโลกียะก่อนจนกระทั่งเก่งไปเป็นศาสดาองค์ใดองค์หนึ่งสร้างศาสนานั่นแหละได้ด้วย ยังไม่มีโลกุตรธรรมก็จะวนอยู่อย่างนั้นอีกจำนวนหนึ่งของเขาก็ฆ่ากันตายก็ฆ่ากันแล้วก็เหลือกันอยู่ไปวนเวียนอยู่ไปตามภาษาของเขาเหมือนกัน แต่ของโลกุตระนั้น มีความรู้พระพุทธเจ้ามีความรู้สอนอาตมาก็มีความรับรู้รับรู้มาจากของพระพุทธเจ้าได้จนเอามาอธิบายสู่ฟังเนี่ยว่า โลกุตระก็จะมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมไป เหมือนกัน ตามระบบของโลกุตระ โลกิยะเขาก็เกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมไป เกิดขึ้นมามากๆมันก็ฆ่ากันเป็นเบื่อกันไปหมดมันก็ โลกิยะมันก็เหมือนกัน แต่โลกุตระไม่ได้ฆ่ากันนะ แต่เสื่อมกันไปโดยคุณธรรมมันเสื่อมเอง
ตาม ตามข้อสุดท้ายของรูปยี่สิบแปด
อ่า
ที่ถึงอย่างไร
อนิจจัง
ถึงอย่างไรก็ต้องเข้าสู่กฎความไม่เที่ยงแท้
ใช่อนิจจังเป็นตัวสุดท้ายของลักษณะสี่
ครับ
ของรูป อุปัจจยะ สันตติ ชรตา อนิจจตา
ครับ
นี่สี่สุดท้ายของ ลักษณะสี่ของรูปยี่สิบสี่อัปอุปาทายรูปหรือรูปยี่สิบแปดถ้ารวมทั้งดินน้ำไฟลม นะ อันสุดท้ายเลยมันจะเป็นอย่างนั้น นะ เพราะฉะนั้น สัจจะที่พุทธเจ้าท่านสอนไว้นี่ยังไม่ขาดหกตกหล่นอะไรมากมายหรอก นะแม้มันจะไปกระจัดกระจายอยู่ตรงนั้นตรงนี้แม้ในพระไตรปิฎกไม่มีเช่น ธรรมนิยามห้านี่ไม่มีในพระไตรปิฎกชุดนี้เลยของ พระมหากัสสปะนี่ เพราะว่าความรู้ของ ชุด บริวารของพระมหากัสสปะที่ทำสังคายนาอันนี้ไว้เนี่ย มันแคบ ความรู้ของพระกัสสปะมันแคบ มันก็เก็บได้แค่นี้ ซึ่งธรรมนิยามห้าไม่มีในพระไตรปิฎก ฉบับสยามรัฐ ที่ใช้กันอยู่เนี่ย ไม่มี แต่อาตมาไปเจอมาในของพระพุทธโฆษาจารย์ในวิสุทธิมรรค
มี คัมภีร์วิสุทธิมรรค
โอ้ อันนี้มันของพระพุทธเจ้านี่นี่พระมหากัสสปะ ก็มหากัสสปะนะเจโตท่านก็ได้ของท่านแค่นั้น ท่านไม่ได้ลึกขนาดจะต้องไปรู้ถึงขนาดอาตมาไม่เหมือนท่านนะ อาตมาไม่เหมือนท่านพระกัสสปะอาตมารู้อะไรอะไร ทางปัญญาเพราะสายปัญญาตรง กันท่านกัสสปะท่านสายศรัทธาตรง ก็รู้ก็เอามาใช้แล้วก็เอามาอธิบาย ถ้าไม่มีธรรมนิยามห้ามไม่มีทางบรรลุอรหันต์ แต่ทำไมสายพระกัสสปะบรรลุอรหันต์เจโต ก็จะมีได้แต่ไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ทำไปโดยที่เรียกว่าได้รับคำสอนก็ทำไปทำไปทำไป ก็ได้บรรลุเป็นสายเจโตไปอย่างนั้นนะศรัทธาซึ่งอันนี้เป็นอจินไตยที่อาตมายังขยายความให้ฟังได้อย่างละเอียดละออไม่ได้ เศรษฐกิจอย่างนี้เศรษฐกิจอย่างโลกุตระเนี่ย มันก็เป็นเศรษฐกิจที่ทวนกระแสกันกับเศรษฐกิจของโลกียะ
ครับ
โลกียะได้มามากเท่าไรได้เปรียบเขามากเท่าไร มันว่าเจริญ
ครับ
แต่โลกุตระมันตรงข้ามกันเลย เออมันเสียไปได้มากเท่าไรสละไปได้มากเท่าไรมันเจริญ
ครับ
ใช่ไหมมันคนละขั้วกันเลย นะมันคนละขั้วกันเลยอันนี้แหละ ในมนุษย์ที่เจริญ แม้เขาจะเป็นโลกียะเขาก็จะรู้ว่า เออไอ้พวกนี้เนี่ย ไม่ใช่เขาไม่มีสมรรถนะ คนชาวโศกอย่านึกว่าชนชาวโศกนี่ไม่มีสมรรถนะไม่รู้เรื่องไม่มีฝีมือ ไม่มีความสามารถจะสร้างจะทำอะไรได้ ทำได้ดีด้วย ดีด้วยโดยเฉพาะเรื่องพืชพันธุ์ธัญญาหาร โดยเฉพาะพืชพันธุ์ธัญญาหารเน้นอีกเน้นอีกพันเที่ยวร้อยเที่ยวพันร้อยเที่ยวพันเที่ยวหมื่นเที่ยว แสนเที่ยว จะมีสมรรถนะในการสร้างพืชพันธุ์ธัญญาหาร นะ คิดดูสินี่มันโอกินาวาเนี่ยมันหัวเท่าโตกว่าหัวอาตมาอีก
เกือบห้า เกือบห้ากิโล
ห้ากิโล
เกือบแล้ว
ห้ากิโลกรัม นะ อะไรงี้เป็นต้น เนี่ยก็กล้วยนี่ก็ดูดิเนี่ยโอ้ย ไป
โอ้โห
ดูลูกแต่ละลูกมันหวีหนึ่งเนี่ยกี่ลูกไม่รู้เนี่ย แล้วเครือหนึ่งก็ไม่รู้กี่หวี อ่า มันเหมือนประชดแต่จริงๆมันไม่ได้ประชดมันเจริญตามความเป็นจริง พวกเราจะรู้เหตุปัจจัยต่างๆว่าอันนี้มันคือเหตุปัจจัยที่ถูกต้องเนาะอย่างนี้อย่างนี้เราก็จะสร้างที่เรียกว่าปุ๋ยก็ดีจะเรียกว่า น้ำจุลินทรีย์อะไรก็ตามที่เป็นอาหารที่จะให้แก่พืช เราก็จะรู้มีความรู้ยิ่งยิ่งขึ้น แล้วก็ยิ่งทำได้ก็ยิ่งจะดีขึ้น
เดี๋ยวคนก็ศรัทธา
นี่แหละ ต้องศรัทธาเพราะสิ่งเหล่านี้คนจะอยู่ในขั้วโลกเหนือจะอยู่ในแอฟริกาจะอยู่ในที่ไหนๆจะอยู่ในนิวกินี จะอยู่ตะวันออกกลาง ก็ต้องกินนะพืชแม้คุณจะกินเนื้อสัตว์ก็ตาม คุณจะลองกินเนื้อสัตว์มากเท่าใด คุณก็ต้องกินพืชอยู่ คุณจะไม่ค่อยกินพืชก็ไม่เป็นไรแต่ที่สุดคุณจะต้องกินพืช ที่สุดคุณจะต้องกินพืชด้วยความรู้ และสุดท้ายด้วยความจำนน